ใส่จะได้วันนี้ไหม
ใช่
ดูแป๊บซี่ดูแป๊บซี่เหนื่อยน้ำลายไหลนะ แป๊บซี่ลิ้นออกเลย
ก็เหนื่อยมันนะเว้ย ไม่แกะอันไหนใส่ได้
ไม่ต้องออกไปไม่ต้องไม่ต้อง
หัวก็ใส่ได้อันนี้เด็กอยู่ในโพง
ไม่ต้องออกไปเลยไม่ต้องไม่ต้อง
อันนั้นมันเขาว่าซักตะไคร้บ่
อยู่ในบ้าน เฮ้ย ดึงปดึงปดึงปดึง
กินด้วย
ตัวหอมกันเลย หอม
สกัดขา
ใช้ตัวนี้ก็
สกัดขาแป๊บซี่สกัดขาแป๊บซี่ สกัดขาแป๊บซี่ โอ้ยลูกสังกะสี อ่ะ เอาเจ้ามา
กลัวบอล
แป๊บซี่บอกว่าบอลเอาเอาบอลมาแป๊บซี่บอก แป๊บซี่บอกแป๊บซี่บอกเอาบอลออกมาเอาบอลออกมาแป๊บซี่บอก
แล้วไปบอกกำลังสนุก
แป๊บซี่เก่งมาก แล้วมันเอาบอลลงเป็นด้วยไม่ธรรมดานะแป๊บซี่มันฉลาด
มันเมียโกบเมียหวานหวาน
ก็ไก่
จำเมียมัน
เฮ้ยได้แล้ว
ใครให้
ใช่
หนูนะโอ้มันเออ
ลูกสีนี่มันสีมันตลอด
อืม
ต้นไม้ แต่ผมกินเม็ดมัน
แป๊บซี่บอกเนี่ยนะ
เจ็ดเลย
แป๊บซี่บอกเนี่ยนะ
หวาน
แป๊บซี่ไม่ไปเฮ้ยสกัดขา สกัดขา สกัดขาแป๊บซี่
ต้องถามคนเก็บมาดิเขาเอามาจากสวนไหน
ว้าวโอ้โหอย่างแรงเลยแป๊บซี่ เดี๋ยวไปอัดหมานะเก็บ แป๊บซี่มันเหนื่อย
ทุกคนมันจับหัว
โอ้โห แป๊บซี่ชนะอีกแล้ว
อยากไหนจ๋าบ๊ายบาย
แป๊บซี่เก่งจังเลย
มันไม่มีเหรออาจารย์คนนี้
น้องฟ้า น้องหมาน่ารักคุณเมย์บอกน้องหมาน่ารักใช่น้องแป๊บซี่เขาเก่งครับเขาฉลาดมากครับ เราบอกเขาว่าเล่นบอลเขานอนอยู่เขาก็จะวิ่งวิ่งมาเล่นกับเราครับ
เขามาจับกัน
พี่คะฟ้ามีคนคุยแล้วนะคะว้าว เก่งจังเลยน้องฟ้าดีมากเลย
ฝากบัวบ้านที่ไหน ไม่ฝ บอกมาเรา
เตะ เตรียมตัว
โอ้ตังทุกตัวที่บอก
ไงดีใจด้วยน้องฟ้าดีใจด้วยจ้ะ
ฟังเขา
จ้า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 
ของเนี่ย
พี่น้อยสวัสดีสวัสดีครับว้าวพี่น้อยขอบคุณมากครับพี่น้อยขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับการอ่า สมัครสำหรับการเป็นสมาชิกเนาะขอบคุณพี่น้ำอ้อยครับนะครับผม ขอบพระคุณพี่น้ำอ้อยมากเอ๊ะใครยืนอยู่ทางหลังทางหลังชื่อพี่อ้อยครับทำไมอ่าใส่เสื้อสีชมพูทำไมหล่อจังฮันน่าอุ้ยใครเอ่ยเขามีเขินๆยืนเกาหัวด้วยเขินๆด้วยใครพี่อ้อย <laughs> หยอกพี่น้ำอ้อยไหม <laughs> ใครเอ่ย ขอบคุณแรงลมบนด้านบนนะครับทั้งสามสิบท่านด้วยนะครับผมขอบพระคุณแรงลมบนด้านบนก็ดีครับนะครับผม นะครับก็มาร่วมสนุกกันเนาะเล่นกับอ่าเป๊ปซี่นะครับผมเป็นหมาอ่าสุนัขลูกผสมเนาะแสนรู้นะครับผมฉลาดมากครับ เล่นฟุตบอลกับคนด้วยนะครับผมเขาเก่งน้องเขาเก่งมากครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะขอบพระคุณแรงลมบนทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีค่ะพี่น้ำอ้อยจากคุณเมไหนชาแนลนะครับผม นะครับ ผู้บ่าวผู้บ่าวพี่อ้อยโว้ย โอ้ยน่ารักมากๆเลยครับพี่อ้อยครับ ผู้บ่าวทำไมหล่อจังผู้บ่าวที่ไหนเนาะ <laughs> ขอบคุณพี่น้ำอ้อยครับสวัสดีคุณเมย์ไหนค่ะนะครับผมจากพี่น้ำอ้อยครับนะครับผม นะครับพี่น้ำอ้อยสุดสวยน้องของน้องเนาะนะครับผมน่ารักนะครับผมส่งกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันครับผมขอบพระคุณมากๆเลยครับนะครับผม ขอบพระคุณพี่น้ำอ้อยครับ
เดี๋ยวสตาร์ท
ไปส่งของเหรอ
ขอบพระคุณพี่น้ำอ้อยครับ